แจกพิกัดที่พักสวิตเซอร์แลนด์ 8 คืน ไปนอนที่ไหนบ้างไปดู คืนแรกเช็คอิน Hotel Neufeld ตั้งอยู่ที่ Zurich เดินไม่ไกล ห่างจากป้ายรถรามประมาณ 2 นาที ห้องพักสะอาด มีหน้าต่าง ขนาดไม่เล็กจนเกินไป มีห้องน้ำส่วนตัว facility ครบ สำหรับราคาตกคนละ 76 สวิสฟรังก์หรือประมาณ 3,000 บาท รวม City Tax แล้ว นอกจากนี้ยังมีอาหารเช้าฟรีด้วยนะ ถัดไปนอนกันที่ Interlaken เราจะอยู่กันที่นี่ทั้งหมด 4 คืน โรงแรมที่เรามาพักมีชื่อว่า Hotel Derby ที่นี่เราได้มาในราคาคนละ 3,950 บาทต่อคืน ราคานี้รวม City Tax และฟรีอาหารเช้าแล้ว ห้องพักสะอาด มีห้องน้ำในตัว แต่ขนาดห้องพักจะเล็กกว่าที่แรกเล็กน้อย ที่นี่มีครัวส่วนกลางอยู่ในสวนด้วยนะ สำหรับคืนที่ 6 ย้ายมากันที่เซอร์แมท โรงแรม Hotel Alpina ห้องพักที่นี่น่ารักมาก ตกแต่งสไตล์ loft มีห้องน้ำส่วนตัว สำหรับที่พักที่นี่เราได้มาในราคาคนละ 3,400 บาทต่อคืน แต่ที่นี่ไม่มีอาหารเช้านะ ไปต่อคืนที่ 7 กันที่ Lucerne เช็คอินที่ Hotel Alpha วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยทุกคน ห้องพักที่นี่ใหญ่มาก เราจองเป็นห้องมุม มีหน้าต่างแล้วก็ระเบียงส่วนตัว ห้องน้ำรวม แต่เราตอนไปใช้ทั้งเช้าเย็นไม่มีคนเลย ห้องน้ำก็สะอาดดี ราคา 2,900 บาทต่อคนต่อคืน รวม City Tax และอาหารเช้าแล้ว คืนสุดท้ายกลับไปนอนกันที่ Zurich โรงแรมนี้มีชื่อว่า The Henry Self Check-in Guesthouse ที่นี่จะเช็คอินด้วยตัวเองนะทุกคน เขาจะให้รหัสเรามาเพื่อกดเอากุญแจ โชคดีมากที่เราได้ห้องชั้นหนึ่งเพราะที่นี่ไม่มีลิฟต์ อาหารเช้าเขาจะเอามาแขวนไว้หน้าห้องนะคะ เป็นขนมปังกับน้ำส้ม ห้องพักที่นี่มีขนาดใหญ่นะคะ ที่สำคัญมีครัวส่วนตัวด้วย ใครที่เป็นสายทำอาหารแนะนำเลย ที่จริงที่นี่สามารถพักได้สูงสุดถึง 3 คนนะคะ ส่วนราคานั้นเราได้มาในราคาคนละ 2,900 บาทต่อคืน สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องให้เราด้วยนะคะ